เรื่องโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ นะครับซึ่งโครงการการลงทะเบียนนะครับแล้วก็การตรวจสอบสิทธิ์สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่คาดว่าจะมีขึ้นในต้นเดือนมกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จะถึงนี้ นะครับท่านนายกก็ยังได้ให้ข้อห่วงใยในเรื่องของหลักเกณฑ์เนื่องจากได้รับการร้องเรียนมาจากประชาชนจำนวนมากว่าหลักเกณฑ์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยมีอยู่สองเกณฑ์ก็คือเกณฑ์รายได้กับเกณฑ์ทรัพย์สิน ในบาง บางบุคคลนะครับที่เกณฑ์รายได้เนี่ยไม่ผ่านเกณฑ์ไม่เข้าเข้าเกณฑ์ก็คือมีไม่เกิน หนึ่งแสน บาท แต่ปรากฏทราบภายหลังว่ามีทรัพย์สินที่ มีมูลค่ามาก นะครับจึงทำให้ในรอบที่ผ่านๆมานั้นหลักเกณฑ์ในการจ่ายเงินให้กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นเนี่ย เป็นไป อย่าง มีข้อคลางแคลงใจของภาคประชาชน ท่านนายกจึงได้ สั่งการนะครับให้กระทรวงการคลังนะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการทบทวน หลักเกณฑ์เหล่านี้ให้ครบถ้วนในทุกมิติ เพื่อให้การสำรวจบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เนี่ยเป็นไปด้วยความเป็นธรรมเนี่ยเป็นแนวทางที่จะมีการทบทวนสิทธิ์บัตรผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นะครับเนื่องจากว่าไม่มีการทบทวนสิทธิ์มาเป็นระยะเวลาสามปีแล้วครับ นะครับและในการในการอุดหนุนเนี่ยไม่สามารถช่วยเกษตรกรได้โดยตรงอย่างเช่นไปประกันราคาข้าวไปรับจำนำข้าวเนี่ยไม่สามารถทำได้แล้วเนื่องจากกรอบเพดานหนี้เนี่ยมีอยู่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เราเหลือรวมอยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ เป็นเก็บเอ่อก็เฟสเก็บตกกับเฟสสองนี่คือเฟสเดียวกันครับ